ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัม พุทธัสสะนะโมตัสสะ
เจริญพรญาติโยมทุกคนทุกท่าน
ภะคะวะโต
นี่ก็คือ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
งานอุปสมบทของพ่อนาคปังนะซึ่งก็
นะโมตัสสะภะคะวะโต
เป็น
อะระหะโตสัมมา
ญาติโยมของวัดหมกแถวเราโดยวันนี้ก็มีท่านพระครูอุเทศธรรมประจักษ์นะท่าน
สัม พุทธัสสะ นิมิตังสาธุรูปานัง
เป็นคน เทศน์สอนนาค
กระตัญญู ปตเวทิตา ติ ขอความสุข ความสมบูรณ์ ความงอกงามในธรรมจงบังเกิด มีกับญาติโยมทุกคนทุกท่าน ที่มีส่วนร่วม ในงานบรรพชาอุปสมบท
นี่ก็คือญาติโยม
ของเจ้านาค
แห่งวัดหมกแถวเราเนาะก็คือ
และทางนี้ทางนั้นอาตมาภาพ
ทายกทายิกาของวัดหมกแถวก็
ในนามพระสงฆ์ก็ต้องขอ แสดงความ
นี่ก็คือ
ดีใจ
ผู้นำหมู่บ้านนะคือกำนัน
กับคุณแม่ พร้อมด้วยคุณยาย
ดิเรกธัญการของวัดหมกแถวเรา
และพี่ป้าน้าอา ของ เจ้านาค นะที่วันเวลา นะคุณแม่ ก็ดี คุณยายพี่ป้าน้าอาทุกคนทุกท่าน นะที่เราคอยกันมายี่สิบปีเต็ม นะก็มาถึงแล้ว เมื่อวันเวลามาถึง คุณแม่คุณยายพี่ป้าน้าอาก็มีความ ปีติ มีความปลื้มใจมีความชื่นใจ ชื่นใจ เพราะว่าโยมนั้นจะได้ ร่วมกัน ร่วมกันในที่นี้ก็คือร่วมกันสร้างพระ เข้าไว้ในพระพุทธศาสนาอีกหนึ่ง รูปด้วยกัน ซึ่งศาสนาพุทธของเรานั้นจะดำรงอยู่ได้ก็ต้องอาศัยเรา ทั้งหลายนะช่วยกัน ดังนั้นในวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่คุณยาย นะพี่ป้าน้าอาคุณตายายายทุกคนทุกท่าน นะที่ได้มีส่วนร่วม ก็จะได้รับอานิสงส์ นะแห่งการที่เราทั้งหลาย ได้สร้างพระ เข้าไว้ในพระพุทธศาสนา ฉะนั้น บุญอันนี้หรือว่าอานิสงส์อันนี้โยม นะมันมีมากมายเนื่องด้วยจากว่าคนที่จะบวชนั้น ไม่ใช่ว่านึกว่าจะบวชก็จะบวชได้ นะเพราะว่าการที่จะบวชเป็นพระในพระพุทธศาสนานั้น ก็คือต้องมีคุณลักษณะ มีคุณสมบัติพร้อมก็คือหนึ่งเกิดมาแล้วเป็นผู้ชายเท่านั้นยังไม่พอ ต้องมีอายุยี่สิบปี
นี่ก็คือพ่อนาคปังนะที่
บริบูรณ์เท่านั้นก็ยังไม่พอ
ได้
ต้องมี
บวชทดแทนพระคุณพ่อพระคุณแม่
เขาเรียกว่า อาการครบสามสิบสองเท่านั้นก็ยังไม่พอต้องศรัทธาและเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา จึงจะบวชเป็นพระ ในพระพุทธศาสนาได้ ฉะนั้นในวันนี้ หน้าขนมปัง นะหรือว่าหน้าปัง หรือว่าลูกปังที่คุณยาย นะได้เรียกพี่ปานาอาได้เรียก นะก็ได้ มาลึกนึกถึงคุณของคุณแม่ก็ดีคุณยาย นะที่ได้ทนุถนอมประคับประคอง ดูแล มาตั้งแต่เล็ก ตั้งแต่เกิด นะมาจนกระทั่งถึงในวันนี้นะเจ้านาคก็ จึงได้ทำการ บวช และการบวชนั้นไม่ใช่ของง่ายๆแต่ก็จะต้องมีการ เตรียมความพร้อม ก็คือหนึ่ง นิมนต์พระอุปัชฌาย์ นะว่าพระอุปัชฌาย์ ท่านว่าไง นะแล้วก็ดูวันเวลา ให้มันเหมาะให้มันสม เมื่อได้วันเวลาเป็นที่เรียบร้อย คุณแม่คุณยาย เรียกญาติ มารวมเนี่ย เนี่ยเพราะอานิสงส์แห่งการบวชเนี่ย มันมีอานิสงส์มากอย่างน้อย ญาติพี่น้องที่เราไม่เคยเจอเคยเจอกันมาห้าปีสิบปี เวลาบวชหน้านี่คนโน้นก็ มาคนนี้ก็มา ก็คือ มาเจอมาเจอกันอย่างน้อยๆเราก็ได้มารับอานิสงส์ อย่างเพราะฉะนั้น อย่างที่บอกว่าการบวชพระเนี่ยมันไม่ใช่ง่าย ซึ่งเมื่อสักครู่ที่ท่านกำลังกิเลสนะท่านได้ปรารภนะในตอนที่อาบน้ำนาค อาบน้ำนาคนั้น อาบเพื่ออะไร นะอาบเพื่ออะไรก็อาบเพื่อเตรียมความพร้อมขัดสีฉวีวรรณ ก็คือ ขัดร่างกาย นะของเราให้มัน ผุดผ่องเตรียมความพร้อมนะที่จะย่างเท้าก้าว สู่ โบสถ์เพื่อที่จะได้บวช แต่หลังจากขัดร่างกายแล้วเมื่อบวชแล้วก็มาขัดเกลาจิตใจของเรา ขัดเกลาจิตใจของเราให้ ดีกว่าเก่า นะ ขัดเกล เราดีใจของเราให้ดีกว่าเก่า ซึ่งในวันนี้ นะคุณแม่คุณยาย นะพี่ป้าน้าอา ก็เตรียมความพร้อม ดีใจ ดีใจจะได้บวชลูกชายหลานชาย นะไม่ใช่แม่ก็ดีใจ นะไม่ใช่พ่อก็ดีใจ ดีใจและวงแถวของเรานั้นก็รัก ว่างเว้นมาหลายปีเลยโยมนะในส่วนของหน้า นะในวันนี้ นะก็ขออนุโมทนาบุญกับนะคุณแม่พร้อมด้วยคุณยายและพี่ป้าน้าอาด้วย ที่จะได้มี ลูกชายบวชเพื่อ สืบต่อพระพุทธศาสนา นะ วันนี้เดี๋ยวนี้แม่ของเราเป็นแม่ของเจ้านาคปัง ยายเป็นยายของนาคปัง พี่ป้าน้าอาก็ตาม เป็นพี่ป้าน้าอาของนาคปังแต่ หลังจากที่นาคได้บรรพชาอุปสมบทบวชเป็นพระเป็นที่เรียบร้อย นาคก็จะได้ ยกสถานะของคุณแม่เพิ่มขึ้น ยกสถานะของคุณยายเพิ่มขึ้น ยกสถานะของพี่ป้าน้าอาปู่ตายาย เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นอย่างไร ก็คือตอนนี้เดี๋ยวนี้แม่เป็นแม่ของนาคปังแต่หลังจากที่นาคได้บวชเป็นพระเป็นที่เรียบร้อย วันเวลาที่แม่คุณยายพี่ป้าน้าอารอคอยมาถึงแล้ว รอคอยที่จะเป็นแม่ของพระปัง ยายของพระปัง พี่ป้าน้าอาของพระปังอันนี้แหละลูกเอ๋ย เป็นสิ่งที่แม่ เป็นสิ่งที่ยายเป็นสิ่งที่พี่ป้าน้าอา ได้รอคอยกันมาเป็นเวลา ยี่สิบปีเต็มและตลอดระยะเวลายี่สิบปีเต็มนั้น ความเหน็ดความเหนื่อยความทุกข์ความยากความลำบาก ของแม่ก็ดี ของยายของพี่ป้าน้าอาก็ดี มันมากมายจนที่จะพรรณนาออกมาเป็นภาษาคำพูด และด้วยคำพระท่านได้ตรัสเทศนาว่าพระคุณของแม่ จะหาอะไรมาเปรียบเทียบ หรือว่ามาทดแทนพระคุณของแม่นั้นหาไม่ได้แล้วแม้แต่กระทั่งภูเขาเหล่ากาที่เจ้าหน้าปัง คิดว่าใหญ่ที่สุดในความรู้สึกในความนึกคิดของเจ้าหน้า ก็ยังใหญ่ไม่เท่ากับพระคุณของแม่ และ แม่ เมื่อตั้งครรภ์ ใจของแม่ก็มอบให้ลูกนั้นเกินร้อย ไม่เคยเผื่อแผ่ไว้ใคร ย้อนถามแม่ดูว่า ลูกที่มาเกิดในท้องในขณะนั้นแม่รู้หรือเปล่าว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย แม่ก็ไม่รู้นะ แม่ไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเกิด มาแล้วจะดื้อหรือเปล่า นะ จะ ว่านอนตอนง่ายไหมหูหนวกตาบอดหรือเปล่าแม่ไม่ทราบแม่ไม่รู้แต่ว่าใจ ของแม่ มอบให้ลูกเกินร้อยไม่เคยปฏิเสธ ไม่เคยปฏิเสธ ใจของแม่อยู่กับลูกทุกวันเวลา แม่ จะอยู่แห่งหนตำบลไหนก็ตามแต่ความรู้สึก ความรักความห่วงใย นะที่มีต่อลูกนั้นทุกลมหายใจเข้าออก เราอาจจะไม่รู้หรอกลูก ว่าความรักที่แม่มีให้เรามันมากมายขนาดไหน ลูกบางคนก็ไปติดที่นินทาหาว่าแม่ไม่รักบ้าง หาว่าแม่รักไอ้คนนู้นมากกว่า รักไอ้คนเล็กมากกว่า รักคนโตมากกว่าจริงๆแล้วใจของแม่ถ้าแม่ใจไม่เกินร้อยถ้าแม่ใจไม่แน่นิ่งแน่แน่จริง แม่ไม่เลี้ยงลูกได้เป็นโหล แม่ไม่ประคับประคองครอบครัว ได้มาจนทุกวัน เพราะฉะนั้นต้องเตือนจิตเตือนใจ ว่าผู้หญิงคนที่ชื่อว่าแม่นั้น ไม่มีคำว่าจืดจางของคำว่า รักของคำว่าห่วงครอบครัว นะแต่บางทีบางครั้งสถานการณ์ มันมีความจำเป็น นะที่แม่ก็ดีพ่อก็ดีนะจะต้องเดินออกจากบ้านเพื่อที่อะไร ก็เพื่อที่จะได้ ไปหาเงินหาทอง นะเพื่อที่จะได้มาสนับสนุนมาชุบเลี้ยงหล่อเลี้ยง นะครอบครัวให้มีความดีขึ้น ฉะนั้นเมื่อนาคได้มีโอกาสแล้วจำไว้ลูก บวชนั้นมีสองบวชด้วยกัน ฟังไว้ดีเลยหนึ่ง ให้เลือกเอา บางจะเลือกแบบไหนหนึ่ง บวชอาศัยวัด สองบวชแล้วให้วัดอาศัยได้ บวชอาศัยวัดบวชยังไงลูก ก็คือบวชแล้วไม่เอาอะไรเลย บาตรก็ไม่กินกินกูก็ไม่ล้างศาลากูก็ไม่ถูลานวัดกูก็ไม่กวาด ไอ้อย่างนี้บวชอาศัยวัด อาศัยหลบ อาศัยกินข้าวเข้าไปวันวัน เราต้องนึก เมื่อบวชแล้วเนี่ยต้องนึกว่า ข้าวทุกเม็ด กว่าญาติโยมจะนำมาใส่บาตรพระได้ อย่าไม่ใช่ง่ายโยมบางคนกลัวไม่ทันตื่นตีสาม ตีสี่ นะ และเวลาทำกับข้าว ใครจะมากินก่อนก็ไม่ได้ ถวายกินกูอยากเพิ่มกินกูยังไม่ได้ถวายพ พระ เพราะฉะนั้น ความที่ญาติโยม มีจิตมีใจ ในพระพุทธศาสนาอย่างนี้ เมื่อเราบวชเป็นพระแล้วเราก็จะต้องทำหน้าที่ นะเมื่อบวชเป็นพระแล้ว เรานั้นเป็นผู้ เรียกเป็นผู้อะไรผู้ รักษาวัดให้โยม พระจะเป็นผู้ที่รักษาวัดแทนโยม เราจะมาคอยให้โยมมาถูศาลา คอยให้โยมกวาดลานวัด แต่อันนี้ไม่ใช่วิสัยแล้ว เพราะโยมมีหน้าที่ต้องทำมาหากิน และก็ มีหน้าที่จรรโลงพระพุทธศาสนา เพราะฉะนั้นเมื่อเราบวชแล้วก็อย่างที่บอกว่ามีอยู่สองบวช หนึ่งบวชอาศัยวัดก็คือไม่เอาอะไรเลย นะกิจวัตรก็ไม่เอา บาตรก็ไม่มีมีกูก็ไม่ล้างก็ไม่สนใจวัดวาอารามจะมีกิจกรรมอะไรก็ไม่สน แต่จะกวาดหน้าวัดหลังวัดท้ายวัดหลังวัด เรื่องของมึงเรื่องของกูไม่เกี่ยว ไอ้อย่างนี้เรียกว่าบวชอาศัยวัด และอีกอย่างบวชให้วัดอาศัยได้ ก็คือเมื่อบวชแล้ว ช่วยกันบรรลงพระพุทธศาสนาวัดวาอารามตรงไหน ไม่ดีไม่งาม แทนจะมาที่จะเสริมแทนที่จะแต่ง นะแล้วก็ บวชแล้ว ก็ศึกษา นะศึกษาในที่นี้ก็คือศึกษาพระธรรมวินัย เมื่อศึกษาพระธรรมวินัย นะอันนี้ก็ เป็นเรียกว่า เป็นหน้าเป็นตาของวัดอีกอย่างหนึ่ง นะสำหรับการศึกษา นะซึ่งวัดหมกแถวเราก็ ในตอนนี้ก็ เริ่ม มีคนรู้จักมากขึ้น นะเมื่อวันเสาร์นี้ประกาศผล นะก็ใน จังหวัดเราทั้งจังหวัด นะมีเข้าไปสอบ ในครั้งนี้สองลูก นะก็คือวัดหมกแถวอำเภอหนองยางและวัด ภูดวงอำเภอบารัง นะผลสรุปแล้วเป็นคำสั่งประโยชน์ นะก็วัดเราก็ได้ทำสำเร็จนะก็คือท่านพระปริกาสักดานะท่านก็สอบผ่าน นะก็คือว่า เป็นที่แน่นอนประกาศผลแล้วอันนี้ก็ถือว่าบวชแล้ว ให้วัดอาศัยได้ก็คือเป็นการประชาสัมพันธ์ แนววัดให้อย่างน้อยๆคนไม่รู้จักพระเถรานุเถระ นะก็มองเห็นว่าเออวัดหมกแถวนั้น ไม่ได้บวชเฉยๆไม่ได้บวชนอน นะก็มีในฝ่าย นะการศึกษาก็มีและก็ฝ่ายอนุบำรุงนะวัดวาก็มีอย่างเช่นนะหลวงพี่วิเชียรนะหลวงพี่สุชาติหลวงพี่นุโมนอะไรเองท่านก็จะ อยู่อีกฝ่ายหนึ่งก็คือฝ่ายดูแล วัดวาอารามนะตรงไหนที่มันขาดตกบกพร่อง ท่านก็จะคอยเสริมคอยแต่ง นะคอย เอาใจใส่เพื่อวัดของเรามีความเจริญงอกงามในทางพระพุทธศาสนาเพราะฉะนั้น ให้นาคเลือกเอาก็แล้วกัน นะอย่าเลือกเอาแบบบวชแบบอาศัยวัดให้วัดอาศัยนะก็ขอฝากและเมื่อบวชแล้ว แม่ก็ดียายก็ดีก็จะได้อานิสงส์ว่าการที่ได้บวชลูกบวชหลานด้วย เป็นการชักนำพา พ่อแม่ปู่ตายายายเข้าวัด แต่เพราะอะไร ยายก็ดีแม่ก็ดีกลัวลูกจะอด แต่อย่างน้อย บางบวชเป็นพระอาตมาก็ได้เพิ่มขึ้นมาอีกขันหนึ่ง แต่ อันนี้ชื่นใจเลยนะชื่นอกชื่นใจก็เอาละโยมเวลาจะเดินเนิ่นนานอันยิ่งพูดเรื่องยิ่งมากนะเป็นพระที่ไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขายิ่งพูดเรื่องยิ่งเยอะ นะถ้าให้พูดไปยิ่งยิ่งเราวันเราก็พูดไปไม่จบไม่ว่าจะเรื่องคุณของพ่อของแม่เพราะฉะนั้นในวันนี้ นะอาตมาภาพนะก็ไม่มีอะไร จะตอบแทนญาติโยมทุกคนทุกท่านได้ จึงขออาราธนาและอัญเชิญบารมี หลวงพ่อพุทธมงคลศักดิ์สิทธิ์ ขออัญเชิญบารมีหลวงปู่เคลือบสาวรัตธรรมโม ขออาราธนาอัญเชิญบารมีพระราชพรหมยาน หลวงพ่อฤาษีลิงดำและ หลวงพ่อพระครูอุลาตุสยธรรมหลวงพ่อเกลี้ยง จงดลบันดาล ให้ญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่านที่มีส่วนร่วมในงานบรรพชาอุปสมบทของเจ้านาคบังในวันนี้ ให้โยมทุกคนนั้นมีสุขภาพแข็งแรง จะทำกิจการใด ก็ขอให้ประสบพบเจอแต่ความเจริญงอกงามและให้เจอเจอแต่คนที่จริงใจซื่อสัตย์ ทุกคนทุกท่านท้ายที่สุดให้โยมนั้นมีความสุขความเจริญจะคิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอ ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ด้วยกันทุกคนทุกท่านเถิดขอเจริญพร
สาธุสาธุสาธุนี่ก็คือ
ใจเขาลำ
การเทศน์สอนนาคแบบ ได้ใจความนะซึ่งวันนี้ก็เป็นงานเป็นการจัดงานวันเดียว
อายมตั้งใจรับพรนะกรวดน้ำลูกกรวดน้ำอายมกรวดน้ำ
นะ จัดงานวันเดียว <coughs> เช้า
อย่าลืมกรวดไม่ได้รอละ
เทศน์สอนนาคแล้วก็
นะไปรอหน้าประตูกันไม่รับไม่ไหวแล้วแต่แค่นั่งรอหน้าประตูโบสถ์นะ
สายบวชเลย เพล ฉลองพระใหม่ นะ
ฟัง
อันนี้ทุกคนทุกท่านที่
เลิกชื่อชวนออกป่ะ
เข้ามารับชมคลิปของอาตมาก็ขอให้
ชื่ออะไร นะ
มีสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆทุกคนช่วยกันสาธุ
น้องรอลงน้ำนะอาละ
ร่วมกันอนุอนุโมทนาบุญ
เปิดไปทำที่เรา
บุญกุศล
ขายเออเอาอย่าไปอย่าไปปวดอยู่เพราะอะไร
ก็จะได้เกิดกับคุณโยมทุกคนทุกท่าน
นะเออ
เจ้าค่ะ อ่ะ มารับพรเป็นภาษาบาลี
นึกถึงปู่ตายายหลายที่ที่ล่วงลับไปแล้วนะลูกนะให้อ่า
ของ อ่า
มารับบุญรับกุศล
ของท่านพระครูอุเทศธรรมประจักษ์
รับ อานิสงส์ที่นาคได้บวชเป็นพระนะลูกนะ
นะ วันนี้ก็
โยมมีน้ำนะพร้อมนะ
สละเวลานะ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปะเมวะสมิจโตสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถา มณิโชติระโสยะถาอภิวาทนาสีลิสานิจัง พุทธาปัจจายิโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง พะลัง
ครับขอเชิญกราบพระพร้อมกันอีกครั้งนะครับ
ใครที่เข้ามารับชมคลิปของอาตมาพระสุชาติสุเมโธแห่งวัดหมวกแถวเราก็ขอให้
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเท
เฮงเฮงรวยรวยเจ้าค่ะสาธุเจริญพ
สวากขาโตภควตาธัมโม
ร
ธัมมังนัมสสา